พูดทั้งน้ำตาเลือกไม่ตอบปมหย่าหนิงปณิตาเผยสถานะสามีหลังครอบครัวมีปัญหาจริงหลังจากที่ดาราและผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตาธรรมวัฒนะโดนพุ่งเป้าโยงประเด็นร้อนหลังมีคำใบ้นางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีทำให้ถูกจับตาความสัมพันธ์กับสามีจินจารินธรรมวัฒนะกำลังมีปัญหาหรือไม่เพราะทริปเที่ยวล่าสุดหนิงไปกับลูกและคุณแม่โดยไร้เงาฝ่ายชายบวกกับมีกระแสข่าวลือออกมาเป็นระลอกระลอกล่าสุด 28 กุมภาพันธ์ 66 หนิงได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกซึ่งเผยว่าประเด็นที่เกิดขึ้นจริงๆหนิงจะบอกว่าหนิงเชื่อว่าทุกคนรอหนิงตั้งแต่กลางเดือนใช่ไหมคะตั้งแต่หนิงบินไปต่างประเทศไปทำงานไม่ได้หนีใครเป็น plan ที่มีการนัดเที่ยวกับครอบครัวอยู่แล้วหนิงเข้าใจการทำงานของพี่ๆทุกคนว่าพี่ๆก็ต้องทำงานให้เกียรติกันแต่วันนี้หนิงอาจจะขออนุญาตว่าหนิงให้เกียรติกับทุกคนหนิงขอตอบได้เท่าที่หนิงตอบนะคะเพราะประเด็นที่เกิดขึ้นก็ sensitive พอสมควรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์เป็นจริงอย่างที่เขาลือออกมาไหมธรรมชาติของทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีปัญหาหนิงยอมรับว่าครอบครัวหนิงมีปัญหาอยู่ค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรแต่พอเวลาที่เรามีปัญหาแล้วเราใช้คำว่าครอบครัวมันไม่ได้หมายถึงแค่คนเดียวมันหมายถึงครอบครัวทางฝั่งคุณจินครอบครัวทางหนิงและยังหมายถึงพวกพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้รวมไปถึงเพื่อนๆทุกคนที่รักและเป็นห่วงเราดังนั้นเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ต้องใช้สติในการแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรแล้วก็ในจังหวะของหนิงตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงเวลาของการแก้ปัญหาอยู่ค่ะทุกวันนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับจินไหมอยู่ค่ะอยู่ค่ะยังใช้สถานะสามีภรรยาครอบครัวเหมือนเดิมจริงๆหนิงยังใช้สถานะนี้อยู่นะคะอย่างที่หนิงบอกค่ะว่าทุกครอบครัวแหละก็ยังย้ำเหมือนเดิมธรรมชาติของทุกครอบครัวมันมีปัญหาอยู่แล้วเวลามีปัญหาพี่ๆทุกคนรู้อยู่แล้วหนิงพร้อมแก้ปัญหาทุกๆเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าหนิงเองจะเป็นคนผิดจะเป็นคนถูกแล้วไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าหนิงทำไม่ดีไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงพร้อมที่จะยอมรับแก้ไขและพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นในทุกๆเรื่องอยู่แล้วและยิ่งถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวหนิงจะต้องพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดมากกว่าเรื่องของหนิงเองเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาถ้ามีอะไรที่มันชัดเจนพี่รู้อยู่แล้วหนิงปณิตาเป็นคนชัดเจนมากๆและเชื่อว่าทุกคนก็รักหนิงและ support หนิงค่ะกับตัวจินเรามีโอกาสได้คุยกันมากน้อยขนาดไหนกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีได้พูดคุยกันในประมาณหนึ่งค่ะบางข่าวเลยเถิดไปถึงขั้นบอกว่าผัวเวลาเมาก็ขอเมียยาถอนหายใจก็อย่างที่หนิงบอกค่ะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่การแก้ไขปัญหาของแต่ละครอบครัวการตัดสินใจหลังจากนี้จะมีลูกเป็นสำคัญใช่ไหมหนิงเชื่อว่าเวลาทุกครอบครัวเกิดปัญหาขึ้นมาการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดคือลูกเป็นเรื่องสำคัญจริงๆค่ะ